สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเป็นโค้งสุดท้ายแบบโค้งชุดเปรียบเทียบเนาะค่ะกันกับ แนวทางของ แอดที่ว่าแอดเข้าไปเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะคือเพิ่นให้เข้าทุกงวดเลยเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะค่ะวันที่30กันยายนพ.ศ. 2565ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 13:20 น.เนาะค่ะชุดโค้งสุดท้ายชุดโค้งเปรียบเทียบแต่ว่าตอนนี้เรามาเบิ่งเลขชนเนาะค่ะชน2สูตร3สูตรเนาะค่ะก็ว่ากันไปเนาะค่ะเรามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ค่ะตัวนี้เนาะค่ะก็ ชน2สูตรก็มี138 813 318เนาะค่ะแล้วก็368 836 316เนาะค่ะแล้วก็ชน2สูตรอีกเนาะค่ะก็สิเป็น419 499 399เนาะค่ะแล้วก็ชนที่ ไอ้2สูตรเพิ่มมาอีก113เนาะค่ะแล้วก็มา เบิ่งชนที่3สูตรเนาะค่ะก็สิเป็น319 913 139เนาะค่ะ ค่ะดับบนเนาะค่ะทุกหลัก เนาะค่ะดับบนทุกหลัก5เนาะค่ะดับบนทุกหลัก5เนาะค่ะ ดับล่างทุกหลัก8เนาะค่ะดับล่างทุกหลัก8อันนี้แนวทางชุดนี้แอดก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะบัดเทื่อนี้ แอดก็คิดว่ามันหลายตัวแล้วมันก็เหมือนคนอื่นเนาะค่ะในบางตัวแอดก็ย้านเขาว่า อันนี้แอดก็เลยบ่เอาเนาะค่ะค่ะแล้วก็เลข เนาะค่ะ มาเนาะค่ะ ค่ะก็จับคู่ดีบ่ดีเผลอๆมา038เลยเนาะค่ะดีบ่ดีเผลอๆมา038จั่งใดก็ระวังไว้แน่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็เลขชนนะคะอันนี้คือเลขล่างเนาะค่ะเลขล่างที่ แอดเนาะค่ะสรุปมาให้เนาะค่ะ บัดเทื่อนี้94มันก็บ่น่ามาล่าง99มันก็บ่น่ามาเนาะค่ะ90มันเคยมาอยู่91ก็เคยมา05 06ก็เคยมา07ก็เคยมาบ่อยเนาะค่ะ ค่ะ04มันก็บ่เคยมาล่างเนาะค่ะหรืออาจจะเคยมาแต่ว่าก็ช่วงแอดบ่ทันได้เกิดหรือจั่งใดแอดก็บ่รู้เนาะค่ะ ค่ะแอดก็เลยแบบตัดปัญหาเนาะค่ะแต่ว่าในสูตรน่ะมีอยู่เนาะค่ะในสูตรน่ะมีอยู่ค่ะ ค่ะ สูตรล่างเนาะค่ะมีอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะสูตร ค่ะ ในสูตรก็มีอยู่ก็จะมีนี่เนาะค่ะ อันนี้ชุดเด่นเนาะค่ะชุดเด่นจับคู่เนาะค่ะจับคู่ชุดเด่นก็สิมี30 35 38 34 37 36 05เนาะค่ะแล้วก็08 04 07 06 58 54 57 56 84 87 86 47 46 76เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ชุดไม่เด่นเนาะค่ะ12 19 29เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ชุดไม่เด่นกับเด่น31 32 38 01 02 09 51 52 59 81 82 89 41 42 49เนาะค่ะ ค่ะ 71เนาะค่ะ72 79อันนี้ก็มาอีกเนาะค่ะ71 72 79เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็คือแบบตัวที่แอดมักแอด ซุมนี้เนาะค่ะ แล้วก็ ชุดนี้เนาะค่ะก็เป็นชุดที่เด่นเนาะค่ะที่ว่าอยู่ในตารางเนาะค่ะชุดเด่นชุดที่อยู่ในตารางเนาะค่ะค่ะ แอดก็พยายามให้มันเป็นน้อยคู่แล้วเนาะค่ะ พยายามให้มันเป็นน้อยคู่แล้วเนาะค่ะ พยายามให้มันเป็นน้อยคู่แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พยายามจับให้มันเป็นน้อยคู่นะคะ ค่ะพยายามให้มันเป็นน้อยคู่นะคะ ค่ะอันนี้คือ แล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวแอร์จะให้ดูนะคะ อันนี้ร้อยคู่ร้อยคี่เนาะค่ะร้อยคู่ร้อยคี่ค่ะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นชุดร้อยคู่ร้อยคี่เนาะค่ะตัวนี้ค่ะ ชุดร้อยคู่ร้อยคี่ค่ะ ชุดร้อยคู่ร้อยคี่เนาะค่ะ ก็มืดๆแหน่เนาะค่ะเพราะว่าแอดแบบ อยู่ในห้องค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะก็คันสิให้ว่าเข้าเนาะค่ะมันก็เข้าอยู่ ตัวนี้เนาะค่ะที่ว่าแอดเอาลงช่องเนาะค่ะตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้นะคะที่เอาลงช่องไปนะคะ ค่ะก็จะมาเพิ่มแค่2 8 628นะคะช่องพี่นนทิยานะคะ ค่ะแล้วก็มาเพิ่มอีก188อีกนะคะ ค่ะ
ผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้นะ เนี่ยมันยั่วก็เลยหลวมตัวไปหน่อยอะ
ค่ะ อันนี้คือสูตรที่2นะคะที่แอดทำหลักร้อยชนนะคะไม่ว่าจะเป็นร้อยสิบหน่วยนะคะมันอาจจะมาตรงหรือโตดก็ได้นะคะชุดนี้นะคะอาจจะมาตรงหรือโตดก็ได้นะคะนี่ค่ะ แต่ว่าชอบตัวนี้มากนะชอบนี่ชอบนี่ชอบนี่นะคะตัวนี้ก็ชอบอยู่นะคะ ตามจริงจะมี38มาเพิ่มด้วยนะคะนี่นะคะใครสนใจตัดเอาอยู่ในนี้เลยนะคะ ค่ะตัดเอาอยู่ในนี้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะตัดไว้ให้38ระวัง38มาบนนะคะ ระวัง38มาบนด้วยนะคะ ค่ะอันนี้คือสูตรที่1นะคะ ค่ะชุดในตารางนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็คือหลักร้อยนะคะ ค่ะบางทีก็อาจหลักร้อยนะคะอาจจะไม่เข้าในตารางนะคะค่ะอาจจะไม่เข้าในตาราง บางทีก็หลักร้อยนี่นะคะหลักร้อยงวดที่แล้วนะคะ703นะคะ อันนี้ก็ แอดที่เขียนไว้ให้นะคะ ก็ เปรียบเทียบชนนะคะ จากสูตรที่ว่าแอดไปดูพี่เขามานะคะแล้วพี่เขาทำนะคะ เข้าแม่นทุกงวดเลยนะคะ แอดก็ไปดูนะคะว่าพี่เขานะคะจับคู่2ตัวนะคะ2ตัวแล้วให้หาอีกตัวหนึ่งมาจับนะคะก็ให้มันเป็น3ตัวนะคะ ก็ให้มันเป็น3ตัวแบบนี้นะคะค่ะ แอดเอาเนี่ยนะคะ13 16 18นะคะแล้วก็มาจับว่า13มีตัวไหนบ้าง16มีตัวไหนบ้าง18มีตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะชุดนี้แอดจะไปตัดดับนะคะตัดดับนะคะชุดดับนะคะแอดเอามาจากของแอดบิวนะคะแอดบิวนะคะในชุดดับนะคะเพราะว่าพี่บิวนะคะแกทำชุดดับนะคะ นี่นะคะตามจริงนะคะแอดก็จะเอาลงเป็นโค้งสุดท้ายไว้ให้ดูด้วยนะคะค่ะชุดนี้จะมี รวมชุดโค้งสุดท้ายนะคะ รวมชุดโค้งสุดท้าย64ชุดนะคะ ตัดดับตัดอะไรแล้วนะคะก็จะเหลืออยู่56ชุดนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ตัด5นะคะใครชอบ5ก็นี่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ5ก็จัดเลยนะคะ หรือถ้า เพราะว่าแอดดับ5บนนะคะดับ5บน ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็นะคะ ตามนี้เลยนะคะ หมอนแอดก็ซักเลยเด้อค่ะแต่ว่ามันก็อาจสิเห็นรอยอยู่เด้อค่ะก็อย่าว่าเด้อค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรของสาวหนองคายนะคะนี่นะคะ ค่ะแล้วก็นี่นะคะ ที่แอดขีดแบบนี้นะคะคือชน2สูตร2สูตรนะคะอันนี้คือ3สูตร2สูตร3สูตรคือ3 9 3 1นะคะ9 3 1นะคะ ค่ะ อันนี้คือที่ว่าพี่เขานะคะแอดที่ว่า แอดไปติดตามในทางเขานะคะ ชุด3ตัวนะคะ แต่ว่าพี่เขาจะให้มา2ตัวใช่ไหมคะ พี่เขาจะจับให้เด่นมา2ตัวแล้วให้หาคู่ที่เราชอบนะคะ มาจับเอาให้มันเป็น3ตัวนะคะ ทีนี้นะคะแอดก็เลยนำมาหมดเลยนะคะนี่นะคะ มี 1 2 1 3 1 7 1 9 2 3 2 7 2 9 3 7 3 9 7 9 นะคะ แล้วก็ที่พี่เขากันเบิ้ลให้นะคะ 1 1 3 3 2 2 7 7 9 9 นะคะ ค่ะ แอดก็เลยเอามานะคะว่าเอามาเขาเรียกว่าเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ2สูตรที่แอดมีหรือว่า3สูตรที่แอดมีนะคะ แล้วเอามาเปรียบเทียบกับของพี่เขาเป็น4สูตรเลยนะคะ รวมกันแล้วก็เท่าๆกับว่าเป็น4สูตรนะคะ ที่แอดมาเปรียบเทียบนะคะ ค่ะนี่นะคะ 1 2 มีตัวไหนบ้างนะคะ 1 2 มีตัวไหนบ้าง 1 3 มีตัวไหนบ้างนะคะ แล้ว 1 7 มีตัวไหนบ้างนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ คือดูตามนี้เลยนะคะค่ะ 1 2 1 3 1 7 1 9 นะคะ ที่ขีดไว้นี่นะคะ ก็ชน2ชน2ชน3 2 3 นะคะค่ะ ชุดนี้ของพี่เขาไม่มี36นะคะ มี37นะคะ 37 39นะคะ ในชุดนี้นะคะ ในชุดนี้ของพี่เขานะคะ อันนี้คือชุดที่แอดทำมาเป็นชุดที่1นะคะ ชุดที่1ส่วนชุดนี้ก็ให้เป็นชุดที่2และชุดที่3นะคะ ไม่กลัวลูกกล้องไม่ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ขอฝากแนวทางชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ใครสนใจชอบแคปไว้นะคะ ใครสนใจชอบแคปไว้นะคะ ตามหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ค่ะหลักร้อยนะคะ หลักร้อยที่เข้าบ่อยที่สุดนะคะ หลักร้อยที่เข้าบ่อยที่สุดนั้นก็คือหลักร้อยของที่ว่าชุดที่อยู่ในตารางนะคะ ชุดที่1นะคะ ชุดที่อยู่ในตารางคือชุดที่1นะคะ ค่ะ ชุดตารางที่อยู่ในชุดที่1เดี๋ยวแอดเอาให้ดูนะคะ ชุดนี้นะคะ หลักร้อยบนนะคะ 1 2 3 7 8 9 นะคะ คือให้จับเอาในนี้เลยนะคะ ที่มันมีเยอะนะคะ ที่ตัวเลขมันมีเยอะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ คือเป็นชุดเด่นนะคะ เป็นชุดเด่น แล้วทีเนี้ยก็พอแยกหลักร้อยออกมานะคะ พอแยกหลักร้อยออกมาก็จะเป็นนะคะ มันเหมือนจะเป็นหลายๆสูตรนะคะ มันเหมือนตัวเลขมันจะเยอะนะคะ มันก็จริงนะคะที่ว่ามันมีนะคะ 0 ถึง 9 ยังไงมันก็เข้านะคะ แล้วก็ 00 ถึง 99 นะคะ เลขมัน มันถูกแค่2ตัวนะคะ มันเข้าแค่บนและล่างนะคะ มันถูกแค่บนและล่างนะคะ ค่ะยังไงก็ขอฝากแนวทางไว้ด้วยนะคะ จับตัวที่ชอบนะคะ ไม่ต้องเชื่อมาก ไม่ต้องขายไร่ขายนามาซื้อ แต่319นะคะ แอดก็กลับให้316นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เพราะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันนะคะ8กับ3ก็ตัวเดียวกัน1กับ7ก็ตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ แต่ แอดดับ5นะคะ ดับ5นะคะ ค่ะ ขอฝากแนวทาง กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดเนิ่นๆนะคะ ที่แอดทำให้นะคะ ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเนิ่นๆนะคะ ที่แอดทำให้นะคะ เป็นชุดเนิ่นๆที่ทำให้แล้วทีนี้นะคะ ก็ลองเอามาจับดูแล้วก็ตัดชุดดับออกนะคะ ตัดชุดดับออกนะคะ ค่ะ ตัดชุดดับออกให้นะคะ ในชุดนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบชุดนี้นะคะ ก็คือ ไปจับในชุดโค้งสุดท้ายที่แอดเอาให้เลยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ คือชุดนี้นะคะ ค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดเปรียบเทียบนะคะ ชุดเปรียบเทียบนะคะ ที่แอดเรียกนะคะ แอดเรียกชุดนี้เป็นชุดเปรียบเทียบเพราะอะไร เพราะว่า แอดจะหาตัวเลข2ตัวของพี่เขานะคะ ของในช่องของพี่เขานะคะ เอามาเปรียบเทียบกับของแอดนะคะ ว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคะ บางทีก็เข้าตรงเข้าโต๊ะนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เอา703หรือ307ให้ลงนะคะ ก็ถือว่าพลาดไปนะคะ ในโค้งสุดท้ายยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ ติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ งวดนี้ขอให้3ตัวแตกเลยนะคะ แตก3ตัวตรงๆเลยนะคะ ค่ะ ขอให้แตก3ตัวตรงๆเลยนะคะ ค่ะ ขอให้แตก3ตัวตรงๆเลยเด้อค่ะ ยังไงก็ชุดเดียวหางเดียวนะคะ319 316หรือ368นะคะ ค่ะ368หรือ138นะคะ หรือ138นะคะ ค่ะยังไงก็ขอฝากแนวทางไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ